สวัสดีครับ ทักทายครับผม กินตำหุ่งด้วยกันครับตำหุ่งครับกับมี ทอดไอ้ฮอทดอกครับแล้วก็ผักผักติ้วเก็บมากเลยนะครับผักติ้ว นะครับ จวดให้ความด้วยกินตำหุ่งด้วยกันครับมา อืมแซ่บๆครับตำหุ่งครับ ตำหุ่งตำหุ่ง โอ้แซ่บ ครับบางไง ครับผักติ้ว ผักเก็บมาเมื่อกี้ครับ ตำหุ่ง ย่างงามเลยนะครับ นี่ครับบ่ ย่อยบ่ อืม บุ้งนะครับผักบุ้ง ผักบุ้งอะไรอย่าง บุ้งเก็บมาแล้วครับบริสุทธิ์เนี่ยเก็บอยู่ข้างคลองครับมาลวกเนี่ยผมงามงาม บ่ต้องซื้อครับผักกับปลูกกินเองหน้าบ้านครับ ฮอทดอก ครับมา แซ่บครับ ทำไปง่ายหรอ ติ้วครับ ปลูกเองครับยางงามเลย ไม่ต้องจับกล่องเลยครับ มือยุบหรอกครับ มือยุบมาเลย จวดไม่พร้อมครับมาเด้อ ครับ ครับ น้ำจิ้มนะครับฮอทดอก มาครับมากินน้ำกันเด้อ พูด นะครับ อาจว่างนะเด้อว่าจะกดมาหากล้องก่อนครับ ก็จะตั้งกล้องไว้นะครับเด้อมันเด้อ ครับ โอเคบานเลยครับจัดเลยบาน ครับปันยังผล แซ่บนะครับเด้อ มาครับ มาโต๊ะเนี่ย พูดอะไร ครับ ครับมามา ครับ ยอด นะครับมา